ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชาย
พ่อใหญ่ข่อยคิดว่ามันต้องเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับข่อยแน่นอนเลยข่อยไปบนบานไว้แล้วก็ข่อยก็เป็ด
ใจเย็นๆนะมึงเป็นอีหยังกันบ่สู่ฟังเบิ่ง
งวดที่แล้วนี่ข่อยไปจุดธูปบนบานว่าขอให้ได้เลขเด็ดแล้วผู้ขาสิมาแก้บนข่อยบัดลืมไปแก้บนบ่ดิ
เพิ่นเสกให้รถความซั่นบ่
บ่ครับ
บ้านไฟไหม้
บ่ถือ
โอ้แล้วเพิ่นเสกให้มึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เพิ่นเสกให้ข่อยนี่เหี่ยวกับบ่พุ่งเหี่ยวดูกับปิดกับปล่อยย่ามเหี่ยวกับเสียบเสียบอุ้ยทรมานคักพ่อใหญ่
ฮะ ตัวต้องใส่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ENDO ละละบ่ซั่นบ่ทันการ
ปัญหาสำหรับท่านชาย ฉี่ขัดปัสสาวะไม่พุ่ง ฉี่กระปิบกระปอย ปัญหาต่อมลูกหมาก หรือหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรา ENDO มีส่วนผสมของโสมเกาหลีถั่งเช่ากระชายดำเห็ดหลินจือกระบองเพชรสกัดเห็ดหอมสกัดขมิ้นสกัดเกากี้สกัดโปรตีนถั่วเหลือง หมดปัญหาเรื่องสุขภาพของท่านชาย ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชาย ENDO
เป็นจังได๋ล่ะหลังจากใส่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ENDO น่ะ
สบายแห้งพ่อใหญ่ช่วงนี้เหี่ยวกับบักคัดบ่เจ็บบ่แสบคือเก่า
กะจังสันละผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเขาเจ้าได้รับมาตรฐานมีแต่ส่วนผสมของสมุนไพร
ผสมอีหยังแน่ล่ะพ่อใหญ่
มึงก็บ่ตั้งใจฟังบักฮานี่เอาฟังไหมมีกระชายดำเห็ดหลินจือเห็ดหอมสกัดเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดเพิงทางโอ้ย
โอ้ ย
บ่สูนหยังดอกตัวนี้สูนว่าเป็นหยังมึงได้เลขคือบ่บอกหมู
อย่ามาเว้าดอกว่าไงโอ้ยข่อยเครียดหลาย
แม่นเครียดอีหยังเลย
ข่อยไปบนไว้ในแล้วถ้าข่อยถึงเลขข่อยสิจ้างหมอลำสามมือสามคืน
โอ้ยมึงคือหมานแต่ว่ามึงถือจักแสนล่ะ
สอง
สองแสน
สองพัน
โอ้ยนี่ละกูเห็นหลายคนละย่ำเป็นหยังมาโทษแต่ผีแต่สาง
ถ้าบ่ได้ ENDO นี่ข่อยตายคักๆพ่อใหญ่
ตุกกูเว่าโดนปะเนี่ยมึงกับว่าขายของเนาะ
บอกเขาเจ้าใช่ไหม
อันมาซื้อเด้อครับ
โอ้ยมันก็ที่สันจุดพุดมันนะบ่ได้มึงก็บอกคือเจ้าแต่ว่าเบอร์โทรอีหยังติดต่อซื้อหมองไหนโทรสั่งตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับก็ว่าไปสันตัว
ตัวกระเป๋าสโลแกนก็ได้ตัวปลุกความมั่นใจปลุกความเป็นชายในตัวคุณน่ะนะ
เว้าให้ผมนะครับ
หากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก
ฉี่ขัดปัสสาวะไม่พุ่ง
ฉี่ก็ปิดกระปอย
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศคือพญายุคางผมนี่
ผลิตเดี๋ยว มึงว่าให้กูบอกว่าอยู่นี่
มาแม่นเจ้าข่อยว่าให้ผู้อื่น
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ENDO ช่วยคุณได้ เรื่องสุขภาพอย่าโทษผีสางนางไม้ถือเลขสองพันกะกะเหล่าสิจ้างหมอลำสามวันสามคืน
เจ้าว่าให้ข่อยบอกพ่อใหญ่
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ติดต่อได้กับดีเจหนุ่มนาแวง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สาม ย้ำ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สาม พร้อมจัดส่งทั่วไทย